ชาวเน็ตเม้นสนั่นค่ะ หลังจากครูจูนนี่โตเกียวมิวสิคและน้องเจนนี่โตเกียวมิวสิคออกมาขอโทษบอสบิ๊กค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคแล้วนะคะว่าคนที่นินทาบอสเนี่ยคือใครนะคะ พร้อมรับผิดค่ะ และก็ทำสิ่งนี้ค่ะ จนทำให้ชาวเน็ตนะคะมาคอมเมนต์สนั่นเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเราก็เห็นทางด้านบอสบิ๊กเนี่ยได้ออกมาไลฟ์สดค่ะ แล้วก็พูดถึงศิลปินในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเนี่ยได้มานินทาบอสบิ๊กอย่างเงี้ยได้มาเม้ามอยนู่นนี่นั่น ถ้าเป็นความเป็นจริงนะคะ ถ้าพูดในสิ่งที่เป็นจริงเนี่ยบอสเนี่ยพร้อมน้อมรับ แต่ถ้าพูดเรื่องที่ไม่จริงอ่ะไม่เอาบอสไม่เอานะคะ คือไม่เอาแบบนี้ถูกไม่ทนนะคะ ซึ่งเราก็พอได้เห็นไลฟ์สดนั้นไปนะคะ หลายคนต่างสงสัยค่ะ แล้วซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีโพสต์นะคะของน้องสแตมค่ะ ที่ออกมาพูดว่าน้องสแตมเนี่ยคือรักและเคารพบอสไม่คิดจะหักหลังบอสแน่นอนค่ะ ก็กลายเป็นประเด็นว่าหวยไปออกที่น้องสแตมโตเกียวมิวสิคนะคะ เพราะว่ามีทางด้านแอดมินนะคะของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นั้นนะคะ บอกใต้ใต้คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งค่ะ ที่บอกว่าอ่า เชื่อว่าน้องเจนนี่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ว่ามันเหมือนมีคนอิจฉา มีคนอิจฉาน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแอดมินก็ไปคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นั้นบอกว่า ความเป็นจริงอาจไม่ใช่สิ่งที่เห็น สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่ความเป็นจริงประมาณนี้ค่ะทุกคน ซึ่งหวยก็เลยออกที่ว่าน้องสแตมใช่น้องสแตมหรือเปล่าที่นินทาบอส ซึ่งเรื่องราวนี้จริงอยู่ว่ามันเป็นเรื่องภายใน แต่เหมือนอย่างที่ทางด้านทีมงานโตเกียวมิวสิคเนี่ยได้ออกมาพูดว่ามันเป็นเรื่องภายในก็จริง แต่ทางด้านค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเนี่ยเป็นค่ายเพลงโซเชียลนะคะ แล้วบอสเองก็เป็นคนในโซเชียล มีอะไรแล้วก็มาชี้แจงผ่านโซเชียลมีเดียนี่แหละ แต่เขาก็ไม่ได้ระบุชื่อใครนะคะ ฉะนั้นแล้วใครที่ทำเขาก็ไม่ได้แบบว่าจะมาแบบ retire ออกหรือไล่ออก เขาก็เพียงแค่ว่าให้โอกาสอย่าทำอีกนะ อย่าให้ได้ยินอีกนะคะอ่าก็ประมาณนี้ก็เป็นเหมือนคำเตือนนะคะ จากบอสบิ๊กนี่แหละ ทุกคนทุกคนก็คือทำผิดพลาดได้แต่ก็ต้องให้โอกาสเนี่ยบอสบิ๊กก็ให้เนาะค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็มองในมุมที่บอสบิ๊กเนี่ยว่ากล่าวตักเตือนนะคะ ว่ากล่าวตักเตือนศิลปินในค่ายว่าอย่าหาทำแบบนั้น เพราะอันไหนที่มันเป็นความจริงบอสนั้นน้อมรับอยู่แล้ว แต่ถ้าอันไหนไม่เป็นความจริงเนี่ย ความเสียหายมันจะตกอยู่ที่ตัวศิลปินนั่นเองนะคะ และทีนี้พอตกอยู่ที่น้องสแตมหลายคนก็ต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าใช่หรอน้องสแตมเป็นคนเรียบร้อย จะเป็นคนที่นินทาบอสบิ๊กได้หรอ ซึ่งก็มีหลากหลายคำถามเข้าไป แต่หลายคนก็ชี้โยงไปว่าน่าจะใช่นะ เหมือนกับถ้าไม่มี มูลอย่างเงี้ยค่ะบอสบิ๊กก็จะไม่มาพูดขึ้นพร้อมบอสบิ๊กเนี่ยมีหลักฐานทุกอย่างนะคะแต่น้องสแตมก็เพียงแค่ออกมาโพสแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรอีกเลยนะคะหลายคนก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้แต่ล่าสุดค่ะคนที่ออกมายอมรับนะคะคือคุณเจนนี่โตเกียวมิวสิคแล้วก็ครูจูนนี่อ่ะแต่ก่อนอื่นต้องฟังให้จบก่อนนะว่าเขายอมรับยังไงนะคะซึ่งเราได้เห็นเลยงานเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะทุกคนนี่
อีหลีมาว่าดูว่าก็หมื่นบาทเนี่ย
นี่มาขอโทษบอสเตรียมขันห้าไม่ทันเอาเป็นแบบถ้วยแทน อ่า ขออนุญาตเปิดคลิปของครูจูนนี่นะคะ
ดูกับมาขอกับแม่บอลเพราะว่ากันดูบอกก็หมื่นบอล
อุ้ย
ก็ถึงว่าจะก็หมื่นได้ยังนี่นะ
นึกว่าพื้นบอส
ตอนที่แล้วก็ขอกับแม่หนูมา
รับรับรับอันนี้ยังไงนี่
รับอีกแล้วรับเลย
รับอีดี
มัน มันจอมันมืดนะทุกคนเดี๋ยวแปะแปะคลิปแล้วกันเนาะ
รับอีดี
หรือว่าเข้าไปดูที่ ครูจูนนี่โตเกียวมิวสิคได้ก็เหมือนมาถวายถ้วยอะไรให้บอสบิ๊ก
ร้อยยังหงไม่หมด ลงยังหมาแน่นอนค่ะ
โอ้ อ่าก็เป็นทางด้านน้องเจนนี่นะคะแล้วก็ครูจูนนี่นะคะแล้วก็คลิปนี้มาจากครูจูนนี่โตเกียวมิวสิคนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์นะคะที่แฟนคลับ เอฟ ซี ได้คอมเมนต์เข้าไปก็คือเยอะมากค่ะแล้วเขาบอกว่า ค่อยขอโฟกัสข้างหลังบอสไฟอะไรแดงๆหรือค่อยคิดไปเองจ้าไฟอะไรแดงๆข้างหลังบอส อ่ะเดี๋ยวเราไปคลิปประกอบไปด้วยแล้วกันเนาะทุกคนอ่ะ นี่แล้วก็มี ไฟเวทีส่องมาค่ะครูจุนก็ตอบเนาะพร้อมกับวงเล็บให้ดูนะคะ แล้วก็นี่ท่านบอกท่านนี้บอกว่านั่นนั่นท่านจอมยุทธ อ่าท่านนี้โอ้โหท่านนี้ get get มุกมากเลยก็บอกว่าเว้ากับพื้นนะคะก็คือเว้ากับพื้นบอสนะคะไม่ไม่ใช่ว่าพูดพื้นหรือว่าพูดนินทาอ๋อ เว้ากับพื้นก็คือเขานั่งที่พื้นนะคะน้องเจนนี่กับครูจูนี่เนี่ย โอ้เขา get มุกด้วยนะทุกคนอันนี้มันเป็นมุกอ่าฟังให้จบนะใครที่ยังฟังไม่จบ เออ ท่านนี้บอกแมนขวดที่ยูรถตู้บอดบอนี่คะมันคือคุณคุณเนาะ อ่ะคุณคุณเนาะขวดนี้ที่มาเทใส่ถ้วยเนาะอ่า ท่านนี้บอกว่าจอมยุทธสี่พันโบกเตรียมขันห้า อ๋อโบกสี่พันหรือเปล่าโบกสี่พันครูจูนี่เนาะ อ่ะดีแล้วมาขอขมาบอสให้อภัยแล้วโบกนี้ว่าสัตอ่ะบอได้กินง่ายดอกบอสว่าสันฮ่าฮ่าก็เอามาทำคอนเทนต์ซะเลยตลกขำๆพ่อลูกกับเฮ็ดคอนเทนต์ให้แม่ขำตลอดอืม อ่าก็คือหลายคนก็เข้าใจ get ในมุกนะคะแล้วก็ get ในคอนเทนต์น่ารักน่ารักนะคะได้ขำๆด้วยกันนะคะ โอ้โหหลายคนก็ อ่านี่ค่อยคือสีเอาขันสิบเว้าพื้นเพื่อหลายคักกับขู่เกษียณนำกันวสันอ่าคารวะท่านจอมยุทธอ่าซึ่งหลายคนก็พุ่งเป้านะคะเพราะว่า น้องเจนนี่นะคะน้องเจนนี่แล้วก็ครูจูนี่เนี่ยเป็นอีก ทั้งสองคนเนี่ยก็คือเป็น คนที่เจอดราม่า เยอะมากๆ ดราม่าในที่นี้คือ กระแสที่แฟนคลับ เอฟ ซี บางคนที่ไม่ชอบแล้วมาคอมเมนต์นะคะในคลิปต่างๆที่ทั้งคู่ได้ลงอย่างเช่นล่าสุดครูจูนนี่เอง เอ่อลาออกจาก คู่ซะคู่จุดๆคู่นอจุดๆประสันพี่น้อง ปาดพี่น้องเออจนเป็นกระแสที่ว่าเอ้า ทำไมอ่ะหลายคนก็เข้าใจนะคะเห็นใจทางด้านคุณครูแต่หลายคนก็ คิดเหมือนกันกับที่คนคอมเมนต์แบบนั้นซึ่งอันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะ ไปอธิบายหรือไปให้เขาเข้าใจในสิ่งที่ครูจูนี่ได้แสดงได้แต่ครูจูนี่เนี่ยออกมาพูดและอธิบายในหลายคลิปและหลายคนก็ออกมาพูด ออกมาปกป้องนะคะอย่างพี่หนุ่มนะคะพี่หนุ่มผู้จัดการค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ยก็เคยออกมาพูดเรื่องนี้หลายครั้งซึ่งการเป็นครูเนี่ยเขาก็เป็นครูในโรงเรียนเหมือนที่บอสโนตบอสโนตนะคะอีสานนครศรีบอกแหละ ว่าการเป็นครูเนี่ยให้เขาเป็นที่โรงเรียนเขาสั่งสอนเด็กที่โรงเรียนได้ครบตามหน้าที่เขาแล้วกลับมาบ้านก็ให้เขาเป็นตัวเองบ้างเหอะซึ่งการแสดงหน้าเวทีนะคะเอาจริงๆมันมันก็เป็นหมอลำซิ่งอะเนาะมันก็ต้องมีการแสดงที่หลากหลายแล้วหลายคนก็มองว่าคำพูดก็เป็นสำคัญคำพูดบางคำครูไม่ควรพูดแต่ถ้าเป็นคนอื่นพูดอะพูดได้ คือยังไงก่อนแล้วทีนี้เราก็มองอีกมุมหนึ่งคือแม่พิมพ์ของชาติต้องเป็นคนเรียบร้อยหรอแล้วหลายคนที่ เขาก็เป็นครูเหมือนกันแต่ไม่ได้เรียบร้อยแต่เพียงแต่เขาไม่ได้มาอยู่โตเกียวมิวสิกไม่ได้มาอยู่กับบอสบิ๊กก็ไม่เห็นมีใครไปดราม่านี่คะ อันนี้เราก็เชื่อว่าเด็กๆเองก็สามารถที่จะแยกแยะออกว่าครูที่อยู่โรงเรียน เป็นยังไงและครูที่อยู่นอกเรียนเขาทำอาชีพเสริมซึ่งการทำอาชีพเสริมไม่ใช่อาชีพ ที่ผิดกฎหมายด้วยเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะทำมาหากินเป็นศิลปินบนเวทีบางคอมเมนต์แรงมากพี่น้องว่าเขายังเสิร์ฟซีว่าเขาแก้ผ้า คือตอนกลางวันทำหน้าที่ครูตอนเย็นเลิกเรียนไปแก้ผ้าหาเงินโอ้ยพี่น้องคือคำว่าหมอลำซิ่งเขามี safety กันอยู่แล้วเขาใส่มีการใส่ ถุงน่องเนี่ยเหมือนกางเกงไปเลยแหละคลุมไปหมดเลยนะคะเขา safety ไว้ทุกจุดอยู่แล้วไม่ถือว่าเป็นการแต่งกายโป๊นะคะแล้วครูจูนี่เองก็ เล่นมุกยิงตามจังหวะเพลงแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งครูจูนี่แล้วน้องเจนนี่อีกคนหนึ่งที่ดราม่าก็เกิดบ่อยๆซึ่งเธอเองเป็นสายเซ็กซี่ออกแนวแซ่บๆแต่อันไหนที่ไม่เหมาะไม่ควรเธอก็น้อมรับเนาะอย่างเช่นสถานที่การแสดงไม่เหมาะสมการแต่งตัวแบบนี้เธอก็น้อมรับแต่อันไหนที่เขามองแล้วว่าโอเคมันโอเคแล้วคือทุกคนก็ไปยังไปด่าอยู่เขาก็ ก็ก็ออกมาแจงเหมือนกันค่ะก็ออกมาแจงพร้อมคอมเมนต์นั้นที่บอกว่าเขานู่นนี่นั่นเงี้ยเขาก็ชี้แจงนะคะตามภาษาศิลปินที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่รักและติดตามเนี่ยเขาก็ต้องออกมาชี้แจงกับแฟนคลับเขาเช่นกันนะคะว่าเขาเจอแบบนี้นะคะแล้วเขามีความคิดเห็นยังไงอันนี้ก็ถือได้ว่าน้องเจนนี่ก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่เป็นศิลปินที่หลากหลายดราม่าเช่นกันแต่เธอก็สู้ทุกดราม่าเลยนะเธอสู้ยอมรับใจเธอจริงๆนะคะแล้วก็ตั้งใจ ทำหน้าที่ของตัวเองไม่สบายแค่ไหนเธอก็สู้ตลอดนะคะ อันนี้ขอยอมรับค่ะ ชื่นชมการแสดงการ entertain หน้าเวทีน้องเจนนี่เอาอยู่เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เองสาวสีเมืองเลยก็มาเป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะคะ แล้วก็ศิลปินทุกคนเลยนะคะ ที่อยู่ในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องรักษามาตรฐานการแสดง entertain คนดูนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคืออย่าลืมค่ะว่าเราเริ่มต้นมากับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเริ่มต้นมากับบอสบิ๊กฉะนั้นแล้วเราก็ต้องก้าวไปกับบอสบิ๊ก อ่าต้องก้าวไปกับบอสบิ๊กให้เขาเรียกว่ารักษา มาตรฐานแรกความดีแรกๆที่เราสร้างไว้ให้สม่ำเสมอแล้วก็บอสเนี่ยจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จแน่นอนค่ะ ดูจากคิวงานโตเกียวมิวสิคแล้วปังมากๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ